สคบเตือนภัยครับคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้หลายๆคนครับเลือกวิธีการในการช้อปปิ้งคือเลือกซื้อของแบบออนไลน์เพราะว่าเหตุผลคือหนึ่งง่ายสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยไหมบางคนบอกว่าบางคนซื้อกับผู้ที่ประกอบการก็มีความปลอดภัยแต่ในขณะเดียวกันครับถ้าเกิดว่าไปเจอผู้ประกอบการที่ไม่สุจริตก็จะมักเจอปัญหานะฮะในการซื้อขายออนไลน์เป็นประจำวันนี้แน่นอนครับสคบเตือนภัยเราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของการเลือกซื้อสินค้าอย่างไรให้เหมาะสมกับธุรกิจนะฮะแบบตลาดแบบตรงนั่นก็คือออนไลน์และก็อีกแบบหนึ่งคือธุรกิจขายตรงด้วยสองประเภทนี้มันมีความแตกต่างกันอย่างไรด้วยแขกรับเชิญของเราครับวันนี้ท่านเป็นนิติกรชำนาญการนะฮะคุณณัฐวิทย์บัวคลี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
นี่นะครับ
ะ
สวัสดีครับ
แน่นอนนะคะคุณผู้ชมว่าเรื่องราวของการซื้อขายของทางออนไลน์ทุกวันนี้เนี่ย แทบจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราทุกๆคนเลยนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนแปดแปด เจ็ดเจ็ดหรือที่แปดแปดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือช้อปปิ้งกันสนั่นเลยนะคะคุณผู้ชมทีนี้ค่ะพอมาช้อปปิ้งกันแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันละว่า
เราก็จะมักจะช้อปปิ้ง อืม ครับ
เรื่องราวของความปลอดภัยในการที่เราเป็นผู้บริโภคเนี่ย
อืม
เราจะโดนเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบการที่อาจจะเขาเห็นหวังผลประโยชน์หรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยเป็นเหล่ามิจฉาชีพเลยก็มี
อืม แฝงตัวมาก็เยอะ
อืม
แฝงตัวมาก็มีนะคะทีนี้เนี่ยในเรื่องของการจดทะเบียน
อืม
ประกอบธุรกิจขายตรงรวมไปถึงตลาดแบบตรงเนี่ยตอนนี้ทางสคบเข้ามาดูแลในเรื่องนี้ประเด็นนี้มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
ครับ โอเค คือนำเรียนทั้งสองท่านอย่างนี้ครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ คงต้องแยกประเด็นออกไปอย่างนี้ก่อนว่าพฤติกรรมของการซื้อขายสินค้าของคนเราในปัจจุบันเปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับ ทุกอย่างมันทำสำเร็จได้ด้วยแพลตฟอร์มมือถือหนึ่งเครื่อง
ครับ
ก็สามารถทำการซื้อทำการขายได้ง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น
อืม
เมื่อทำการซื้อขายได้สะดวกขึ้นแน่นอนเรื่องร้องเรียนก็จะเยอะขึ้นตามมานะครับ
อืม
มีเรื่องร้องเรียน ค่อนข้างหลากหลายทีเดียว
ครับ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งสคบเราก็เป็นห่วงแล้วก็ตระหนักถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น แล้วก็คิดว่าน่าจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจากการซื้อขายออนไลน์
อืม
เราก็เลยมีมาตรการเรื่องของการจดทะเบียนนะครับ
ครับ
ค่ะ
การจดทะเบียนเมื่อกี้สักครู่ได้นำเกริ่นไปแล้วว่าการซื้อขายออนไลน์เนี่ยการจดทะเบียนของออนไลน์เขาเรียกว่าการจดทะเบียนตลาดแบบตรง
ครับ อา
ตลาดแบบตรงคืออะไรตลาดแบบตรงคือการที่ผู้ประกอบธุรกิจที่ทำการเสนอขายสินค้า
ค่ะ
ผ่านช่องทางสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์วิทยุหนังสือพิมพ์หรือแม้
อืม
อืม
กระทั่งอินเทอร์เน็ตณปัจจุบันแพลตฟอร์มนะครับ
อา ต้องผ่านสื่อใช่ไหมครับอืม
ต้องผ่านสื่อ ต้องมาจดทะเบียนนะครับต้องมาจดทะเบียนก่อนก่อนจดทะเบียนนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเพียงแต่ว่า
อืม อืม
ความสำคัญของการจดทะเบียนคือมันจะมีอยู่แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค
ค่ะ
นะครับว่าผู้บริโภคที่ซื้อของ ผ่านสื่อที่จดทะเบียนกับสคบนะครับ
อืม
อย่างน้อยที่สุดเราก็รู้ว่าเราซื้อกับใคร
อืม
นะครับเมื่อซื้อกับใครแล้วอ่าใช่ครับ
ร้านไหนเออ
เมื่อซื้อแล้วเราจะได้รับความคุ้มครองตามที่กฎหมายกำหนด
ค่ะ
นะครับส่วนตัวผู้ประกอบการนั้นก็ได้ประโยชน์เรื่องของการที่เราได้ทำถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
อืม
เราสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเราดำเนินการได้ถูกต้องตามกฎหมายนี้ไม่ได้ผิด
อืม ผิดกฎหมาย
ต่อใครนะครับ
อืม
ค่ะ
ผู้บริโภคที่ซื้อของออนไลน์ครับ เวลาเลือกซื้อของนะครับแน่นอนมันอาจจะมีไม่ใช่ว่าจดทะเบียนแล้วจะได้รับ ของที่ถูกต้องตรงความประสงค์
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับมันก็ต้องมีบ้างที่ ตนเองอาจจะได้รับของที่ไม่ตรงความต้องการแต่สิ่งที่การันตีแน่นอนคือเรารู้ว่าเราต้องติดต่อใคร
กรณีที่มันไม่ตรงกับความต้องการของเราอา
กรณีที่ความไม่ตรงความต้องการของเรานะครับแล้ว
อืม
จากสถิติเรื่องร้องเรียนที่ผ่านมาณปัจจุบันของสคบเอาเฉพาะต้นปีที่ผ่านมาก็ได้ครับ
ครับ
เรื่องร้องเรียนเฉพาะออนไลน์เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับตั้งแต่ต้นปีมาน่าจะประมาณ สี่พัน กว่าเรื่อง
โอ้โฮ
สี่พัน กว่าเรื่องครึ่งหนึ่งก็จะเป็นเรื่องร้องเรียนที่ ซื้อของผ่านแพลตฟอร์มที่ได้รับการจดทะเบียน
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ ผ่านช่องทางที่ไม่ได้รับการจดทะเบียน
อืม
เช่นผู้ประกอบการหรือผู้ร้านค้าที่ขายของผ่าน Facebook Instagram อะไรที่ไม่ได้จดทะเบียนนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ประเด็นก็คือการแก้ปัญหาของกลุ่มสองกลุ่มเนี่ยมันมีความ ยากง่ายต่างกันพอสมควร
อืม
อืมยังไงครับ?
นะครับ กรณีของการที่จดทะเบียนอย่างเช่นเคสตัวอย่าง ที่พอจะให้เห็นภาพก็คือว่า
อืม
มันมีผู้บริโภค ท่านหนึ่งนะครับประมาณต้นปีได้ร้องเรียนเรื่องของการซื้อของออนไลน์
ค่ะ
อืม
นะครับโดยการซื้อน่าจะเป็นคุณผู้หญิงน่าจะทราบกระเป๋า
อืมค่ะ
อาสมมุติซื้อกระเป๋าอา
กระเป๋าเป็นเป็นเป็นแฟชั่นกระเป๋าแฟชั่นนะครับซึ่ง
อืม
ขอไม่ไม่เอ่ยชื่อแบรนด์แล้วกันเนาะแต่
อา
ค่ะ
เป็นคอนแบรนด์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีค่อนข้างมีราคานะครับ
อืม
หมื่นหลักหมื่นสองหมื่นเนี่ยครับ
อืม
ค่ะ
ออพอดีทางผู้บริโภคท่านนี้ท่านก็เห็นนะครับว่าการเห็นเห็นมีการโฆษณาขายสินค้าผ่านผ่าน Facebook แล้วก็มีร้านค้าเขาก็เข้าไปเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เข้าไปซื้อ
อืม อืม
ได้ของครับแต่ปรากฏว่าของที่ได้นั้นมันมีความไม่ตรงความต้องการนะครับเช่น
อืม
อืม
เราได้ของเราสั่งของยี่ห้อนี้แต่เราได้อีกยี่ห้อหนึ่งมา
อืม
ค่ะ
ขั้นต่อไปทำไงก็ติดต่อไปทางร้านค้าที่ผู้ขายนะ
อา
อืม
ครับ ติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้างกว่าจะติดต่อได้
อืม
ก็ใช้เวลา
อืม
พอแล้วติดต่อได้ก็ใช่ว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยนำมาสู่กระบวนการร้องเรียนผ่านสคบ
อืม
เมื่อร้องเรียนผ่านสคบมาเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะมีขั้นตอนของการดำเนินการ
ครับ
นะครับเรื่องของการ เชิญเรื่องของการหาข้อเท็จจริงว่าข้อเท็จจริงตามที่ผู้ร้องเรียนร้องเรียนมาเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริง
อืม
ที่ถูกต้องตรงตามที่แจ้งไหมนะครับ
อืม
เราก็ให้โอกาสทางคู่กรณีได้ได้ชี้แจงเพียงแต่ว่าประเด็นของการซื้อของออนไลน์ผ่านผ่านช่องทางที่ไม่ได้จดทะเบียนแล้วกันกับสคบ
อืม
ค่ะ
มันจะมีความยากของการติดต่อ
อืม
เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองมันจะมีการยากของการพูดคุยติดต่อได้และมีการพูดคุยนะครับอย่างเคสเนี้ยครับ
ครับ
ติดต่อผ่านเจ้าหน้าที่ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
ครับ
นะครับ สองถึงสาม ครั้งปรากฏว่า ในสองครั้งแรกติดต่อไม่ได้
อา
พอติดต่อครั้งที่สามเนี่ยกว่าจะพูดคุยรู้เรื่องว่าใครเป็นคนขาย
อืม
ค่ะ
มีที่อยู่ยังไงนะครับก็ต้องใช้เวลาต้องไปคัด
อืม
อืม
ทะเบียนราษฎร์ต้องอะไรอย่างเงี้ยต้องมีขั้นตอนพอ
โอ้โฮ
คือขั้น
วุ่นวายซับ
สมควร
ตอนเยอะมาก
ซ้อนอืม
ใช่ครับมันเป็นขั้นตอนในการการสืบหาว่าใครเป็นคนขายเมื่อได้มาแล้วเชิญเข้ามาที่สคบหรือพูดคุยทางมันมีช่องทางของการไกล่เกลี่ยออนไลน์
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับเราก็ทำการก็คือหาข้อเท็จจริงแล้วก็พูดคุยกันในเบื้องต้นก่อนที่จะว่ากล่าวกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ปรากฏว่า ก็มีการถกเถียงเรื่องของรายละเอียดการสั่งเรื่องของวิธีการส่งเรื่องของการรักษาของนะครับใช้เวลาพอสมควร
อืม อืม
ค่ะ
สุดท้าย ไม่สามารถตกลงกันได้
ไม่จบอืม
ไม่จบนะครับเราก็ต้องนำเสนอต่อคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคที่มีอำนาจพิจารณาดำเนินคดีแทน
ไม่จบ ครับ
ระยะเวลาตั้งแต่ร้องเรียนจนถึงการฟ้องคดีเนี่ยในเคสเนี่ย
อืม ประมาณ
ใช้เวลาหกเดือน
หก เดือน Process อยู่ประมาณนี้ครับ
หกเดือน
อืม
กว่าจะไปถึงไปไปถึงขั้นตอนของการฟ้องคดีและยังไม่นับถึงขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมที่ใช้ในชั้นศาลรวมถึงการบังคับคดีถ้าสมมุติว่าผู้บริโภค
ค่ะ
ถูกตัดสินว่าเป็นผู้ถูกละเมิดสิทธิ์
อืม
อืม
นะครับซึ่งระยะเวลาเนี่ยผมว่ามีน้อยๆไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี
อืม
ก็คือใช้ระยะเวลาพอ
นะครับ นี่
นานม
สมควร
นี่นี่คือเคสเดียวนะครับนี่คือเคสเดียวและเป็นเคสที่เกิดขึ้นจริง
าก ครับ
ค่ะ
อืม
ระยะเวลาเกิดขึ้นจริง แต่เรื่องลักษณะเดียวกันกับ กลุ่มผู้ประกอบธุรกิจที่จดทะเบียน เมื่อมีความไม่ถูกใจหรือมีความไม่ไม่เป็นไปตามสัญญาผู้ประกอบธุรกิจที่จดทะเบียนสามารถหาตัวได้ง่ายกว่าเรา
ค่ะ
อืม
จะตัดระยะเวลาของการ
อืม
การค้นหาผู้ประกอบธุรกิจการพูดคุยผู้ประกอบธุรกิจและก
อา
ลุ่มผู้ประกอบธุรกิจที่จดทะเบียนเขามี เขามีความรู้และความเข้าใจอยู่แล้วว่าเขามีสิทธิ์อะไรชื่อแพลตฟอร์มแล้วกัน
อืม ครับ
อืม
นะครับซึ่งหลายๆท่านคงทราบอยู่แล้ว
อืม
ปรากฏว่า เมื่อร้องเรียนใช้เวลาแค่สองวันในการประสานแล้วทาง
อา
แพลตฟอร์มนั้นประสานคืนเงินให้กับผู้บริโภค
ค่ะ อืม
อืม
อ่ารวมๆประมาณสองอาทิตย์อ่าประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับกว่าจะกว่าจะได้คืนกว่าจะโอนเงินคืนจบเนี่ยนะครับระยะเวลาของการการแก้ปัญหาเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันต่างกันโดยสิ้นเชิง
ต่างกันมากเลย
ใช่ ไม่จดกับจด
อืม
ไม่จดนี่ ไม่จดนี่ หกเดือน <chuckles> แล้วไหนจะไปฟ้องร้องอีกเป็นปีเนาะ
เป็นปีเลยนะ เป็นปี ๆเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
เออตามยากตามยากถ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
มันจะมันจะมีมันจะมีปัญหาทั้งเรื่องของระยะเวลาในการตรวจสอบและระยะเวลา
ไม่จด อืม
ค่ะ
การดำเนินคดีและระยะเวลาการบังคับคดี
อืม
แต่ถ้าท่านผู้บริโภคหลายๆท่านเลือกที่จะใช้สิทธิ์หรือซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มที่จดทะเบียนกับสคบอย่างน้อยที่สุดไม่ได้การันตีว่าท่านจะได้รับของที่ตรงตามความต้องการ
อืม อืม
ค่ะ
แต่อย่างน้อยได้การันตีว่าท่านได้รับการดูแล
อื
ที่ดีกว่าแน่นอน
อืม
อันนี้ยืนยันได้จากจากสถิติการแก้ปัญหาคือเรื่องร้องเรียนนะเยอะพอกันครับ
อืม ครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าการแก้ปัญหานั้นมันต่างกันมาก
อืมเวลามันเร็วขึ้นเยอะเลยอืม
ต่างกันมาก เร็วขึ้นเยอะครับต่างกันมากทั้งของความจบของปัญหาหรือการยุติปัญหาที่ที่ไม่ต้องมีข้อพิพาทกันไม่ต้องไปเสียเวลาในชั้นศาล
อืม
อืม
หรือไม่ต้องมาเสียเวลาที่ไกล่เกลี่ยที่สคบอะไรมาก
อืม
ค่ะ
นะครับ เอ่ออย่างที่เห็นครับก็ก็อยู่ที่ทางผู้บริโภคครับเลือกเลือก ใช้สิทธิ์หรือเลือกซื้อสินค้าตามที่ตัวเองคิดว่า
ปรารถนานะอืม
นะครับใช่ครับ
ครับ อีกหนึ่งเรื่องเลย วันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าตั้งใจที่จะมาเชิญชวนผู้ประกอบการที่ยังไม่ได้จดทะเบียน
ค่ะ
อ๋อ
น่า เมนหลักเลย การขั้นตอนในการที่จะไปจดทะเบียนต่างๆ เรื่องของกระบวนการยากง่ายยังไงบ้างวิธีการเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับ ก็ อย่างที่อย่างอย่างที่นำเรียนไปเมื่อสักครู่ถึงปัญหานะครับ
อืม
ค่ะ
ผู้ประกอบธุรกิจเมื่อกี้เราส่งสารไปถึงผู้บริโภคให้เลือกซื้อสินค้ากับแพลตฟอร์มที่ควรต้องจดทะเบียน
อืม ทะเบียนครับ
ต่อมาก็คือผู้ประกอบธุรกิจท่านใดหรือบริษัทใดห้างร้านใดนะครับที่มีความประสงค์จะขายสินค้าออนไลน์
อืม
นะครับ ขอเชิญชวนเลยครับว่า
อืม
ท่านมาจดทะเบียนกับสคบเถอะครับ
อืม
อืม
นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ
สักบาทเดียวนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทเดียว
อา
แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่ท่านคิด
ครับ
นะครับท่านได้รับการดูแลตามกฎหมายนะครับ
อืม
และท่านก็ทำถูกต้องตามกฎหมายวิธีการจดทะเบียนก็ไม่ยากถ้าเกิดท่าน เป็น นิติบุคคลหรือเป็นบุคคลธรรมดาที่ขายของผ่านสื่อไม่ว่าจะเป็นช่องทางอย่างที่นำเรียนเบื้องต้นว่าจะเป็นช่องทางโทรทัศน์วิทยุโทรศัพท์หนังสือพิมพ์หรือแม้กระทั่งออนไลน์นะครับ
อืม
ค่ะ
ถ้าท่านมีลักษณะของการนำเสนอข้อมูลเพื่อขายตั้งใจจะขายสินค้าและหวังให้ผู้บริโภคตอบกลับเพื่อซื้อสินค้า
อืม
อืม
ผ่านช่องทางที่ไม่ได้เห็นหน้ากันไม่ได้พูดคุยกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ท่าน เข้าองค์ประกอบที่ต้องมาจดทะเบียนตลาดแบบตรงนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนให้ท่านมาจดทะเบียนนะครับซึ่ง
อืม
แบบมีนิดนึงถ้าเกิดท่านประกอบธุรกิจ แล้วยังไม่ได้จดทะเบียนและท่านประกอบธุรกิจถ้าเกิดมีปัญหาอะไรท่านอาจจะมีความผิด
ครับ อื
ตามพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรงได้เพราะ
ม
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือถ้าท่านรู้ตัวแล้วท่านรีบมาจดทะเบียนซะ
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าสถิติการจดทะเบียนที่สำนักงานกสคบเนี่ยมีห้างร้านหรือบริษัทมาจดทะเบียนไม่ค่อยเยอะ
ครับ
ถ้าเทียบกับปริมาณของการขายในตลาดปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
อืม
อยากจะเชิญชวนครับแล้วก็ มีผลดีมากกว่าผลเสียแน่นอน
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ
นี่
นะครับ
ทีนี้ทางผู้ประกอบการฟังแบบนี้แล้วอยากจะมาจดทะเบียนบ้างนะคะเอกสารที่ต้องเตรียมหรือว่าสินค้าประเภทไหนที่สามารถที่จะจดได้บ้างหรือว่า
อืม
ครับ
จดไม่ได้อะไรแบบนี้เรามีเรามีหลักเกณฑ์ในการกำหนดไว้ไหมคะ
โอเค ครับ ครับ เเริ่มเรื่องของของตัว ลักษณะของสินค้าที่จะมาจดทะเบียนก่อนจริงๆแล้ว
อืม
ค่ะ
กฎหมายขายตรงและตลาดแบบตรงเนี่ยนะครับเราไม่ได้กำหนดห้ามสินค้าที่ที่ที่เป็น
อืม
เฉพาะไว้แต่ว่าสินค้าทั่วไปที่ นำเสนอขายถ้าเป็นสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรและลักษณะ
อืม
สามารถขายผ่านช่องทางออนไลน์ได้
อืม
ค่ะ
นะครับก็เรายินดีรับแล้วก็
อืม
ต้องมาจดทะเบียนนะครับ
อืม
ส่วนเอกสารในการจดทะเบียนนั้นก็ แบ่งเป็นหลักๆอยู่ประมาณ สองสาม เรื่องหัวข้อสำคัญหนึ่งก็คือตัวที่ตั้งของของบริษัท
ครับ อา
เราต้องมีตัว
ค่ะ
ต้องมีตัวตนชัดเจน
ตนเนาะ เราต้องมีตัวตนว่าเราเป็นใครเราจะขายออนไลน์นะครับสองเราก็ต้องมีรายละเอียดของสินค้าที่เราจะขายหรือวิธีการประเภทสินค้าที่จะขาย
อืม อืม ครับ
ว่าเราขายสินค้าอะไรได้รับการอนุญาตจากหน่วยงาน
อืม
ที่เขากำกับดูแลโดยตรงหรือเปล่าเพราะสคบเป็นเป็นปลายทางอะเนาะเ
ค่ะ
ครับ
ป็นวิธีการช่องทางในการขายนะครับส่วนสินค้านั้นก็ต้องรับอนุญาตถูกต้องอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่มีหน่วยงานไหนควบคุมดูแลเราก็ต้องจัดทำฉลากให้ถูกต้องตามตาม
อืม ค่ะ
อืม
กฎหมายนะครับส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของช่องทางว่าเราจะขายช่องทางอะไรนะครับเว็บ
อืม อ่าเว็บไซต์
อะไรเว็บไซต์อะไร
ค่ะ
อา
แอปพลิเคชันอะไรอย่าง เงี้ยครับ
Social Media ไหนไอจีอะไรก็ต้องระบุให้ชัดเจนครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับเพื่อให้ผู้บริโภครู้ว่าเขาจะซื้อของผ่านท่านนะครับ
อืม
เมื่อได้รับจดทะเบียนแล้วทางสคบก็จะประกาศว่าท่านเป็นผู้ได้รับจดทะเบียนการประกอบธุรกิจตลาดแบบตรง
อืม อา
อืม
นะครับเอ่อเมื่อผู้บริโภคที่ฟังรายการก็ดีหรือผู้บริโภคที่รู้หรือไม่อยากเสี่ยง
ค่ะ
เมื่ออยากซื้อของออนไลน์เขาก็จะตรวจสอบก่อนว่าเขาจะซื้อกับใคร
อืม
น่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับผมว่าท่านน่าจะน่าจะเป็นตัวเลือกแรก
ครับ
อืม
ๆนะครับ
อืม
ก็คือสามารถที่จะสืบค้นตรวจสอบได้รายชื่อของผู้
ใช่ครับ
อืม
ประกอบการที่มีการจดทะเบียน
ใช่ครับที่เว็บไซต์ของสคบครับ
อานี่ผู้บริโภคก็อุ่นใจแล้ว
นี่นะคะ ใช่
ที่เราจะไปอุดหนุนอะเนาะ เราเป็นผู้บริโภคจะไปอุดหนุน
อืม
เขาจดทะเบียนกับ สคบ เรียบร้อย
ถูกต้องครับ
เราก็วางใจได้เปลาะหนึ่ง มีอีกหนึ่งประเด็นคือเรื่องของการวางหลักประกันด้วย ตรงนี้รายละเอียดเป็นยังไงครับ
อ๋อครับ
เรื่อง
เอ่อเรื่องของเรื่องของหลักประกันเนี่ยเป็นเรื่องของกฎหมายที่ตั้งใจดีไซน์ออกมาหรือหรือออกแบบมาเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคที่ซื้อของผ่านช่องทางออนไลน์หรือช่องทางตลาดแบบตรงหรือขายตรง
ครับ อืม ครับ ครับ
กฎหมายกำหนดเรื่องของการวางหลักประกันไว้ว่า กรณีของการยื่นขอจดทะเบียนใหม่ถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ยต้องต้องวางหลักประกันต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเบื้องต้นคือ
อืม
สองหมื่นห้าพัน บาท
สองหมื่นห้า
ค่ะ
หลักประกันนี้เป็นหลักประกันที่ไว้เป็นประกันเมื่อผู้บริโภคซื้อสินค้าแล้วได้รับการละเมิดสิทธิ์
อืม
หรือผู้ประกอบธุรกิจปฏิบัติไม่ถูกต้องกับผู้บริโภคนะครับคณะกรรมการขายตรงตลาดแบบตรงก็จะนำเงินตัวนี้มาเยียวยาผู้บริโภคก่อน
อืม
เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคที่รวดเร็วกว่าการเข้าสู่ระบบการยุติธรรมซึ่งต้องใช้เวลาเวลาระยะ
ค่ะ
ครับ
เวลานานนะครับ หลักประกันนี้จะแบ่งเป็น แบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับตั้งแต่ไล่ตั้งแต่
อืม
สองหมื่น ตั้งแต่ ห้าพัน บาทถ้าเป็นบุคคลธรรมดาที่มีรายได้เกินล้านแปดนะครับที่ที่ประสงค์จะขายของออนไลน์นะครับ
อา ครับ
แล้วไล่มาเรื่อยๆ สองพัน สองหมื่น สองพัน สองหมื่นห้าพัน บาท
อืม
จนถึง สองแสน บาทตามอัตรา นะครับตามอัตราของรายได้ที่เกิดขึ้นจากการขายสินค้า แต่ละปีแต่ละปีซึ่งผู้
อืม
ค่ะ
ประกอบธุรกิจที่ อย่างน้อยเริ่มต้นมา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าเป็นบริษัทนิติบุคคลแล้วมียอดขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะถึง
อืม
สองแสน บาทก็ต้องมาวางหลักประกันเพิ่มตามที่กฎหมายกำหนด
อื
นะครับ
ม ก็จะมีสเต็ปตามลำดับไปนะ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ในแง่มุมของ เรื่องราวต่างๆที่มีการร้องเรียนกันบ้าง
อืม
เมื่อสักครู่นี้ท่านก็ได้พูดถึงกรณีตัวอย่างไปแล้วล่ะ
อืม
ครับ
อยากจะทราบกรณีตัวอย่างอื่นๆเพิ่มเติมอีกมีบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วเรื่องร้องเรียนของสคบเกี่ยวกับการซื้อขายออนไลน์เนี่ยหลักๆที่เป็นนิยมจะไม่ใช่นิยมก็พูดไม่ถูก
แต่คือ
อืม
เรื่องที่ร้องเรียนที่มี
มีปัญหาเยอะใช่
ที่ร้องเรียนเยอะ
จำนวนเยอะ
ไหมคะ
ใช่ไหมครับ? อืม
นะครับ
ค่ะ
หลักก็คือเรื่องของการซื้อสินค้าแล้วไม่ตรงปก
อื
อืม
นะครับ
ม
อาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องร้องเรียนเกือบทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
อืม
ครับ เหมือนเหมือนเหมือนที่เล่าเมื่อสักครู่เคสเมื่อสักครู่ครับว่าซื้อมาแล้ว
เมื่อกี้เคสกระเป๋าเนาะอา
อา
เคสกระเป๋าจริงๆแล้วจริงๆแล้ว เกือบทุกสินค้ามีเรื่องร้องเรียนประเภทนี้นะครับเพราะว่าในในการซื้อขายออนไลน์ครับเรา
อืม
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเราซื้อกับใคร
อืม
ใช่
นะครับแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกับคนที่เขาตั้งใจจะมาขายหรือตั้งใจจะมาหลอก
อืมถูก
อืม
นะครับ
ค่ะ
วิธีการซื้อก็คือเราก็ต้องเขาเรียกอะไรตรวจสอบ checklist ของผู้ประกอบธุรกิจที่เราตั้งใจจะขายที่ตั้งใจที่เราตั้งใจจะซื้อกับเขานะครับว่าเขามีประวัติการร้องเรียนมากน้อยขนาดไหนและที่สำคัญคือถ้าซื้อผ่านช่องทางที่จดทะเบียนแล้วอย่างน้อยก็อุ่นใจ
อืม อืม
อืม
แต่ก็เมื่อมีปัญหาก็ได้รับการเยียวยาคุ้มครองนะครับ
อืม
ไอ้กรณีของการซื้อขายไม่ตรงปกเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
นะครับอันดับสองคือกรณีของชำรุดบกพร่อง
ค่ะ
อา เป็น
ค่ะ
นะครับ
ยังไงครับกรณีนี้?
ซื้อมาก็ ทั่วไปครับเช่นเราซื้อ ที่นึกออกก็เป็นเรื่องของการซื้อที่เห็นชัดๆก็คือเรื่องของการซื้อเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หรือพวกโทรศัพท์มือถือ
เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีปัญหา อา
ใช่ครับใช่ครับซื้อมาเนี่ยมีปัญหาเรื่องหลักๆเลยก็คือว่า ซื้อมาแล้วใช้ได้สักสักพักมีปัญหาหรือหนักกว่านั้นคือ
อืม
อืม
ซื้อมายังไม่ทันทำอะไรเลย
ก็มีปัญหา
เปิด
เปิด
แล้ว
ไม่ติดแล้ว
ไม่ได้ เปิดไม่ติดแล้ว แกะยังไม่ทันแกะกล่องอาๆ
เปิดไม่ติดแล้วเปิดไม่ติดแล้วนะครับซื้อเอ่อเครื่องตัดหญ้าเครื่องอะไรมานะครับ
อา
ค่ะ
แล้วรับมาปรากฏว่าเปิดไม่ติด
อืม
นะครับกรณีลักษณะแบบนี้ครับถ้าติดต่อไปทางปลายทางหรือคนขายได้เนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะมีสองประเภทอีกแหละ
อืม
พวกที่รับผิดชอบกับพวกที่เลี่ยงการรับผิดชอบ
อื
ค่ะ
นะครับพวกที่รับผิดชอบหมายความว่าเอาส่งกลับมาเลย
ม อา เดี๋ยวเปลี่ยนคืนให้
อาเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้
เดี๋ยวเปลี่ยนคืนให้เดี๋ยวเปลี่ยนคืนให้ไม่ยากนะครับ
อืม อา
กับพวกที่เลี่ยงความรับผิดชอบก็คือ คุณไปทำอะไรหรือเปล่า
อา
คุณไปทำคุณไปแกะคุณไปทำอะไรให้มันมีปัญหาหรือเปล่า
อา ก็คือแบบว่าปฏิเสธการ
นะครับ
อืม
การรับผิดไป
ปฏิเสธ นะครับซึ่งกรณีเคสที่เลี่ยงความรับผิดชอบเนี่ยถ้าเป็นกรณีของกลุ่มที่ไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยค่อนข้างพิพาทกันนาน
ค่ะ
อื
อืม
ม
คงต้องใช้ ข้อเท็จจริงในการสืบว่า เสียจากใคร
ค่ะ
อืม
นะครับเสียจากใครใครเป็นคนทำเสียรับสินค้ามาแล้วอ้าว ตอนส่งมาก็ดีๆอยู่ทำไมตอนส่งกลับไปมีปัญหาเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นอยากที่จะแนะนำอีกอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดซื้อสินค้ามาแล้วเนี่ยก่อนเราแกะกล่องนะครับเราอยากใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิป
อืม บันทึกไว้ได้ใช่
ค่ะ
บันทึกไว้หน่อยครับบันทึกไว้หน่อยนอกจากหลักฐานการซื้อขายที่เกิดขึ้นในหน้าเว็บไซต์และแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยการบันทึก
ไหมครับ? อา อืม
ภาพสินค้าเนี่ยจะเป็นจะเป็นหลักฐานที่
ค่ะ
อืม
ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองของตัวท่านเองแล้วก็ยืนยันข้อชำรุดของตัวสินค้านั้นจากการไม่
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจากการขนส่งหรือจากการ
อือ ๆๆ
ปลายทางก็ตามครับ มันจะเห็นชัดเจนว่าอ๋อตอนส่งมาสมบูรณ์ขนาดไหน
อืม
นะครับพอเปิดแกะแกะออกมาแล้ว
อืม อืม
กดใช้มีปัญหาจากจากจากท่านหรือจากใคร
อืม
อืม
นะครับเพราะก็มีหลายเคสเหมือนกันซึ่ง ซื้ออย่างอย่างเช่นกรณีนี้ก็ได้ครับซื้อทีวีมานะ
ค่ะ
อา
ครับจะติดตั้งทีวีปรากฏว่าพอแกะออกมาเสร็จปุ๊บติดตั้งเปิดทีวีทีวีเป็นเส้น
อืม อ้าว
แล้วทุก
อ้าว
การทุกขั้นตอนเนี่ยได้มีการบันทึกโทรศัพท์ของผู้ร้องท่านนี้ไว้แล้ว
อ๋อ เขาก็รอบคอบเนาะท่านนี้นะ
ค่ะ อา
ใช่ครับใช่ครับอยากอยากให้เอาท่านนี้เป็นตัวอย่างในการ
<chuckles> เป็นตัวอย่างที่ดี
ค่
ในการซื้อ
ที่ดี
ะ
สินค้าใช่ครับ
ใช่ครับ
เอ่อเราก็ต้องคุ้มครองตัวเองเราด้วยนะครับแล้วพอเมื่อได้หลักฐานตัวนี้มาไม่ต้องสืบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตรวจสอบกันเลยว่ามาจากไหน
อืม อืม
อืม
มันเห็นชัดเจนว่าอ๋อมันมาจาก เอ่อตัวสินค้าต้นทาง
ที่มันชำรุดบกพร่องมาก่อน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ นี่ก็คือเหมือนเป็นแปลงร่างเป็น
นี่
อินฟลูเอนเซอร์เบาๆ มาแกะกล่อง unbox
<chuckles> Unbox Unbox เลย
นะคะ
อ่าใช่ใช่
แต่ดันแจ็กพอตพอดี
แต่ว่าอ่า แต่
ใช่
เจอ
ว่าทุกอย่างเนี่ยก็คือเป็นการดูแลตัวเองของผู้
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
อืม
บริโภค
ถูกต้องครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอถึงเวลาที่สินค้าชำรุดหรือว่าเกิดข้อขัดข้องอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้สามารถเรียกร้องกับทางผู้ประกอบการ
อืม อืม
ถูกต้องครับ
ได้มีหลักฐานที่ชัดเจนนะคะ
ใช่ครับ
ใช่นะครับ
ทีนี้อยากจะให้ท่านช่วยฝากไปถึงผู้บริโภคทาง
ใช่ครับ ครับ
อืม
บ้านหน่อย
ได้ครับ
ในการที่จะดูแลตัวเองแล้วก็เป็นผู้บริโภคที่ฉลาดคิดฉลาดซื้อฉลาดเลือกค่ะ
อืม ครับ เอ่อนำเรียนอย่างนี้ครับคือไม่มีหน่วยงานไหนที่คุ้มครองผู้บริโภคได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นอกจากตัวท่านเอง
อืม
นะครับเงินอยู่ในกระเป๋าท่าน
ค่ะ
อืม
นะครับ การที่จะหยิบเงินท่านไม่ว่าจะเป็นเงินจำนวนมากหรือสินค้าจำนวนราคาสูงขนาดไหนถ้าท่านไม่จ่ายมันก็ไม่เกิดปัญหา
ครับ
ถ้าท่านไม่ตรวจสอบมันก็ไม่เกิดปัญหาเพราะฉะนั้น
ครับ
คนที่คุ้มครองท่านได้มากที่สุดคือตัวท่านเอง
อืม
นะครับ ตรวจสอบก่อนนะครับ
อา
ค่ะ
ตรวจสอบก่อน ในเบื้องต้นให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะเสียสตางค์เราในการหยิบจ่ายใช้จ่ายนะครับ
ครับ
อืม
ส่วนที่สองคือการเก็บหลักฐาน
อืม
การเก็บหลักฐานอย่างที่นำเรียนไปแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นหลักฐานการซื้อขายที่อยู่หน้าแพลตฟอร์มก็ดีหรือการบันทึกภาพการบันทึกคลิปวิดีโอก็ดีอันนี้ล้วนเป็นหลักฐานที่ใช้
อืม อืม
ในกรณีของเกิดข้อพิพาทได้ทั้งสิ้น
อืม
นะครับส่วนที่สามก็คือว่าถ้าเกิดท่าน มีปัญหาแล้วพูดคุยกันแล้วไม่สามารถหาข้อยุติได้
อืม
ก็ร้องเรียนผ่านสคบเราเต็มใจ
ครับ
ช่วยเหลือท่านนะครับวิธีการร้องเรียนผ่านสคบก็มีอยู่หลากหลายวิธีแล้วแต่ความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชันของสคบนะครับหรือทางเว็บไซต์
ครับ อืม
สคบ ocpb dot go dot th นะครับหรือ
ครับ
เข้าเดินเข้ามาร้องเรียนที่สายด่วนสคบก็ได้ครับหนึ่งหนึ่งหกหกนะครับแล้วสคบตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
อา ครับ อืม
นะครับ
ค่ะ
ท่านท่านไหนสะดวกอยากมาเล่าเรื่องให้เจ้าหน้าที่ฟังบางครั้งบางคนเขียนไม่ถูกอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยแนะนำ
อืม อธิบายไม่ถูก มาเล่าด้วยตัวเองเลยอาครับ
ได้ครับเรียนเชิญเรียนเชิญครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ ไม่ต้องมาดีกว่า
อืมสะดวกกว่าเนาะออนไลน์ก็สะดวกนะตอนนี้
ให้ท่านคุ้มครองตัวเองใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ต่างจังหวัดเห็นบอกว่ามีการกระจายอำนาจไปสู่
อ่า
ยังไงครับท่านครับ
คือถ้าผู้บริโภคที่อยู่ต่างจังหวัดประสงค์จะร้องเรียนนะครับเรา
อืม
ค่ะ
มีสำนักงานคณะคณะกรรมการผู้ประจำจังหวัดอยู่อยู่ทุกจังหวัดนะครับท่านสามารถเดินทางไปร้องเรียนได้ที่ศาลากลางจังหวัดได้ทุกจังหวัดเลย
อืม ครับ
นะครับ
นี่นะฮะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะฮะสำหรับผู้บริโภคที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์ และก็วันนี้ได้ประโยชน์มากๆเลย กราบขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราครับ คุณณัฐวิทย์บัวคลี่นะฮะ นิติกรชำนาญการจากสคบนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะวันนี้ก็ได้ข้อมูลความรู้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
มากมายเลยนะคะ ในการที่เราจะเป็นผู้บริโภคที่ฉลาดคิดฉลาดซื้อ แล้วก็เป็นผู้ประกอบการที่ใสสะอาด
อืม
ครับ
ด้วยนะคะ
อืม